สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้อยากจะ พาเพื่อนๆมาดูเครื่องเสียง mini compo ของเยอรมันนะครับ นี่แหละครับ Schneider ในระบบ Direct Contact System นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าเอ๊ะ Schneider มีเครื่องเสียงด้วยเหรอ ผมก็เพิ่งจะรู้เนี่ยแหละครับ เพิ่งจะเห็นซีรีส์นี้เป็นตัวแรก จริงๆ Schneider รุ่นนี้ผลิตมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 80 ประมาณปี 80 แหละ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเครื่องนะครับพี่จุ๋ม ที่ส่งมาให้ผมตรวจเช็คให้ คืออาการของเครื่องนี้ก็คือ มีเสียงดัง ออกข้างเดียวแล้วก็เสียงมาไม่เต็มที่นะครับ เสียงแบบขาดขาดหายหายแล้วก็รายละเอียดเสียง แย่มากนะครับ ก็ พี่จุ๋มก็เลยส่งมาให้ดู จะมีมา 3 ชั้นนะครับ จริงๆแล้ว Schneider ซีรีส์นี้จะมีชั้นเทปด้วยนะครับ ถ้าเป็นเต็มระบบของเขาจะมีชั้นเทป มี turntable นะครับ แล้วก็มีลำโพงของเขาเป็น mini compo นะครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับกำลังน่ารักน่ารัก แต่ที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆก็คือที่อยากจะ มาทำให้เพื่อนๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาเป็น ความรู้แล้วกัน จะได้เห็นว่าเอ้ยเครื่องเสียงแบบ เยอรมันนี่เขาดีไซน์แบบสุดยอดมากเลย เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นจุดต่อ เนี่ย contact อย่างเงี้ย คือ เครื่องเสียงชุดนี้นะครับ เราจะวาง ซ้อนกันแบบนี้ก็ได้ วางด้านซ้ายก็ได้ ด้านขวาก็ได้ วางเรียงเป็นแบบ ชั้นเดียว ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ผมถอดซ่อมยังไม่ได้ปิดฝานะครับ จะเห็นว่ามันสามารถ จอยกันได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนชั้น พวกนี้จะวาง บนนี้ก็ได้ วางตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น turntable ก็จะวางด้านซ้ายได้อีก อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจดีแล้วก็แปลกตาดีนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานน่ะ เรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อันนี้เป็น preamp นะครับ ตรงนี้เป็น tuner ตัวนี้เป็น power amp นะครับ ที่เขามีอยู่3ชิ้นนะครับ ถ้าภาษาคนเล่น เครื่องเสียงให้บอกมี3ชั้นเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่เขามีชั้นเทปหรือว่ามีอะไรบ้างพอดีเขาส่งมาแค่นี้ ครับ แล้วก็มาตรฐานแจ็ค นะครับขั้วลำโพง สไตล์ยุโรปนะครับนี่ของเยอรมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ครับ ก็ โดยรวมๆนะครับ เดี๋ยว จะ คุยให้เพื่อนๆฟังว่าอันนี้ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเครื่องนี้ นะ ตอนนี้เพื่อง่ายสำหรับการพูดคุยให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็เลยย้าย power amp นะครับมาไว้ข้างบนละ แล้วก็ preamp tuner นะครับ power amp เดี๋ยวผมจะได้ตั้งกล้องด้านบนนี้แล้วก็คุยกับเพื่อนๆได้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่งั้น ผมไม่สามารถถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็ <laughs> อธิบายอีก นะมันไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ก่อนไปตั้งกล้องเดี๋ยวเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูก่อน คือ ชุดจ่ายไฟเขาจะเป็นตัวที่ power amp นะครับ เป็นตัวเมนหลักในการจ่ายไฟก็คือ power amp รุ่นนี้นะครับใช้ ชิปของ STK 463 นะครับของซันโยนะถ้าจะไม่ผิดตระกูล STK เป็นตัวดั้งเดิมเลยนะครับ ไม่เสียตอนแรกผมก็ลุ้นอยู่ว่า กลัว IC ภาคขยายจะเสียนะครับ แต่ก็ ตรวจซ่อมดูแล้วไม่เสียนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ ก็คือ ในส่วนของภาคขยายเนี่ยเขาจะ หม้อแปลงไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไดโอด จ่ายไฟไดโอดบิดนะครับ แปลงไฟนะครับ4ตัว แล้วก็อีก4ตัวนี้แปลงไฟไปให้กับส่วนอื่นๆ มันจะมี นะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย capa นี่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ capa 2ตัวนี้เป็นตัวทรงเตี้ยนะครับ เป็น capa ที่ใช้ฟิลเตอร์ไฟบวกกับลบไปเลี้ยง ชิป STK ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วน capa ตัวนี้ผมสั่งมาไซส์มันเป็นไซส์แบบตัวสูงกว่าแท่นนะครับ ก็ตอนสั่งก็ลืมดู บังเอิญมันเสียทั้ง3ตัวนะครับ ก็เลยจับนอนคุยกับพี่จุ๋มแล้วบอกว่าเอานอนก็ได้ไม่เป็นไร ตัวนี้ ก็เลยมาเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก็ไม่มีจีไม่มีฮัมนะเพื่อนๆมันก็ทำงานได้ปกติโอเคอยู่ ก็ในส่วนแรกนะครับ อาการที่พี่เขาบอกมาผมก็ได้ตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของ ภาคจ่ายไฟก่อนอันดับแรกนะครับ ก็พบว่า ตัว capa filter นะครับ ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบของ ที่ไปเลี้ยงชิป Power Amp เนี่ย นะมันเสีย ยี่ห้อดีเลยนะครับเพื่อนๆใช้ของดีมากเนี่ย ROE low นะครับ แต่เขาใช้ไฟเลี้ยงวงจรเนี่ยประมาณ 30 31 32 โวลต์แต่ว่า capa ที่เขา ติดตั้งมาเนี่ย อันนี้ก็ดูสังเกตดูมันจะบวมแล้วนะครับ 35 โวลต์ซึ่งมันแบบใกล้เคียงมากนะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาเขย่า จะได้ยินไหมเพื่อนๆ เหมือนเราไปซื้ออะโวคาโดอ่ะแล้วเราเขย่าอะโวคาโดนะ มันก็จะดังก๊อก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 อยู่ข้างในนั้น ก็ ใช้ไม่ได้แล้วครับ ปูดหมดแล้ว นะและอีกตัวก็เขย่าไม่ดังนะ แต่ว่าผมเอาไปวัดดูมันก็ไม่ดีแล้วครับ เข็มนี่ค้างแล้วก็เหมือนแบบจะ leak ละ นะ ก็คือของตัวนี้ ตัวนี้จะทำงานแบบ น้อยกว่า หมายถึงว่าไฟมันจะต่ำกว่า ไฟมันจะอยู่ประมาณ 20 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนที่ผมวัดมันจะประมาณ 24 25 โวลต์นี่แหละตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไปเลี้ยง ตัว วิทยุ เลี้ยงเทปเลี้ยง preamp นะครับสำหรับชุดจ่ายไฟชุดนี้ แล้วก็ไดโอดนะครับเพื่อนๆ จริงๆ มันมีโลโก้ ITT ติดอยู่นะแต่ว่าผมเอาทินเนอร์เช็ดๆ หลุดหมดละด้วยอายุของอะไหล่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สาเหตุที่เสียงมันหายนะเพื่อนๆ ไป channel หนึ่งก็เพราะว่า ไฟเนี่ยผมเช็คตาม Data Sheet ของชิปนะครับ เนี่ยผม ใช้ Data Sheet stk463 นะครับแล้วมาวัดไฟ ไฟมาหมดเลยนะครับ ทั้งบวกทั้งลบ แต่ว่า อย่าลืมว่ามันเป็นไฟที่ไม่ผ่านการ กรองจาก capa เพราะ capa มันเสียไปแล้วนะครับ มันก็เลย มีปัญหาไปถึงพวกอุปกรณ์ตัวน้อยๆ capa พวก capa ที่ใช้ coupling นะครับ capa ที่ใช้ในการ เชื่อมสัญญาณต่างๆนะครับ มันก็เลยทำให้มีปัญหา อย่าง capa บางตัวนะครับ มันกลายเป็นตัวต้านทานก็มี คือมันกลายเป็นโหลดไปเองเลยนะครับ อันนี้ อุปกรณ์ตั้งแต่ปี 80 เนาะที่เขาผลิตมา เราก็ต้องเข้าใจเขา แต่ที่ผมลุ้นที่สุดก็เหมือนที่บอกกับเพื่อนๆนะว่า กลัวที่สุดเลยคือกลัว stk463 เนี่ยพัง เพราะว่า ถ้ามันเป็นของดั้งเดิมเนี่ยผมถือว่ามันเป็นของดีนะครับ แล้วก็เสียงมันจะดี แต่ถ้าเกิดเป็นของรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันก็คุณภาพเชื่อถือไม่ค่อยได้ละ นะครับ ก็ กลายเป็นว่า ตัวนี้ดีนะครับ ใช้ได้ นะไม่เสีย วัดสัญญาณ พอเปลี่ยน capa ไปแล้วสัญญาณมา แต่เสียงหายครับเพื่อนเสียงหายเกิดจากอะไร ก็ มีสวิตช์ตัวนี้ครับ เนี่ยสวิตช์เลือกลำโพงอ่ะมันไม่ดีครับสวิตช์ selector พวกนี้ใช้เป็นนานๆเนี่ยมันจะขามันจะแบบ ไม่เชื่อมกันนะ ผมก็เลย ใช้วิธีในการ ต่อโดยตรงไม่ต้องผ่าน selector ตัวนี้นะครับเพื่อให้ ก็ต้องยอมเพราะว่าสวิตช์พวกนี้มันหาซื้อไม่ได้ครับเพราะก้านมันยาวแล้วก็มันเป็น สวิตช์เฉพาะด้านนะครับของเขา ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ capa ทั้งหมดที่ใส่มาครับที่มันเป็น โชคดีว่า มันใช้ไม่เยอะนะครับ capa ไม่กี่ตัว ก็เปลี่ยนเอาของดีๆใส่ไปเลยนะครับเป็นแบบไบโพล่านะครับ ใส่เข้าไป นะแล้วก็ ใช้ของพวกเอลน่าของนิชิคอนอะไรเงี้ยครับใส่เข้าไปเสียงจะได้ดีหน่อย มาพูดถึง capa ตัวนี้ นะครับคู่นี้เนี่ยเป็น capa ที่ผมเคย ทำใน Power Amp Class A แล้วมันเหลือในกล่องพอดีแล้วก็เป็น capa 50 โวลต์นะครับนี่ผมสั่งมาเป็น 50 โวลต์หมดเลยตัวนี้ก็โชคดีไปค่าตรง นะ แต่ว่าเป็น 50 โวลต์สังเกตเทคโนโลยี ยิ่งนานนะตัวเขาก็จะเล็กลงอันนี้ 35 โวลต์ตัวโตกว่าอีกสูงกว่าแต่ตัวนี้ 50 โวลต์ตัวเตี้ยนิดเดียว นะครับ ซึ่ง โชคดีนะครับเพราะว่า ถ้าซื้อรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าตัวนี้เป็น เอลน่านะครับสีทอง ฉลากสีทองนะครับแต่ตัวเป็นสีดำ นะ ตัวนี้เป็นของ Nippon Chemicon ก็สั่งมาจากร้านที่ไว้ใจได้นะครับ ก็เอามาใส่ นะก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็เสียงก็ออกมา จากการวัดสัญญาณ แต่ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆก็คือว่ามันก็ยังก๊อกแคกก๊อกแคกคือแบบเวลาตบเสียงก็ยังมาหายอยู่ นะแต่ว่าในส่วนนี้ดีหมดละ ไม่มีปัญหาอะไรละ นะครับ ลืมบอกไป การออกแบบของเขานะครับของเยอรมันนะผมว่าเขาเป๊ะมากเลยนะ ทางด้าน AC ใช้สายแกนเดี่ยวนะครับ ชุดจ่ายไฟเนี่ยพวกนี้เป็นสายแกนเดี่ยวหมดเลยนะครับ ส่วนทางด้าน DC กับทางด้านสัญญาณใช้สายฝอยอันนี้สายเป็นลำโพงนะครับ ผมว่า เราดูเครื่องพวกนี้เราก็จะได้แบบ ข้อคิดได้แนวคิดในการ ทำในการดีไซน์ของเขา แล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นจุดที่ดีนะเขาใช้ ชิป STK มาเป็นภาคขยายเนี่ย อุปกรณ์ส่วน รอบนอกเนี่ยมันน้อยชิ้นนะครับ มันง่ายเวลาเราตรวจเช็ค เนี่ยครับ capa ที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือตัวที่เสีย 3 ตัวนี้ capa filter นะครับแล้วก็จะมี ในวงจรอีกนะครับ capa ที่กันเสียงรบกวนไอ้กันสัญญาณรบกวนนะครับ ที่คร่อมไดโอดเนี่ย บางตัวเอามือแตะๆขาหลุดแล้วเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็น capa ในวงจร เอามิเตอร์จับ ผมยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติว่า100ไมโครเนี่ยบางตัวเหลืออยู่20ไมโครก็มีนะครับบางตัวก็เป็นความต้านทานไปเลย ก็ไม่ต้องคิดมากครับ หา capa ที่คุณภาพดีๆมาใส่แทน ของเก่านะเพราะว่ายังไง ชิป STK เขาก็ โมอะไรได้ไม่ได้มากอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกอย่างมันอยู่ในชิปหมดนะแต่ขอให้เป็นชิปแท้แล้วก็ดั้งเดิมเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ที่บอกเพื่อนๆว่ามันไม่จบก็เพราะว่า ในส่วนของ preamp ก็มีปัญหาด้วยนะครับ ก็คือตามอายุนะเพื่อนๆมัน เครื่องมันตั้งแต่ปี 80 นะครับออกมาสู่ตลาดนะครับ ก็ ในส่วนของ power amp ผมทำจบแล้วอย่างที่คุยเพื่อนๆฟัง สิ่งที่ น่าสนใจอย่างก็คือว่า heatsink เขาอย่างหนาเลยเพื่อน โอ้แบบดีมากนะครับ ผมทำเสร็จแล้วเอามาเปิดลอง test ทั้งวันเนี่ย ชุด heatsink เนี่ย ทำงานได้ดีครับไม่ร้อนไม่อะไรครับแค่จับแล้วรู้สึกว่ามีอุณหภูมิอุ่นๆนิดๆแค่นั้นเองนะครับ ลืมถ่ายซีรีส์ของเครื่องให้ดูนะครับเครื่องเขาจะเป็นซีรีส์ 8025 นะครับเพื่อนๆMA ก็คือ Main Amp นะครับ PA ก็ Preamp นะประมาณนี้ 8025 นี้เก่าจริงๆนะครับปี 80 ตัวที่ต่อมาจะให้เพื่อนๆดูก็คือ Preamp นะครับอันนี้ก็ ผมเอามาวางประกบกับ Power Amp อยู่ นะครับ ในส่วนของ Preamp ที่เสียงเขามาไม่เต็มนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Relay นะเพื่อนๆ รีเลย์ที่เลือก Input นะมี2ตัวซึ่งรีเลย์2ตัวเนี่ยมันเก่ามากแล้วนะครับแล้วก็ ตอนแรกเนี่ย ผมแกะแล้วก็เอา กระดาษทรายพยายามขัด contact แล้วก็ฉีดน้ำยาล้าง contact อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป แต่มันก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับคือ ผมวัดความต้านทานในคอย 12 โวลต์เป็นรีเลย์12 โวลต์นะครับ ความต้านทานในคอยอ่ะมันต่ำแล้วก็ ฟังได้สักผมลอง test ได้สัก2วันแล้วผมไม่ชอบใจเลยคือบางทีอ่ะถ้าเราเคาะ contact มันขยับมันก็เสียงมาไม่เต็มแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจ หารีเลย์นะครับพอดีมีร้านอิเล็กทรอนิกส์ข้างๆเนี่ยเขามีรีเลย์ตัวสีดำนี้แต่ว่าขามันไม่ตรงกันนะครับ พอดีมันมี Data Sheet นะเป็นรีเลย์ที่ คอย อยู่สลับตำแหน่งกับ ตัว ขาคู่นี้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้วิธี แต่ตัวลักษณะด้านนอกมันเท่ากันนะครับ ก็เลยต้อง วายสายใหม่ข้างล่างแล้วก็ขยายรู PCB ให้มันกว้างขึ้นเพื่อจะมาให้มันช็อตนะครับแล้วก็สลับคอยกัน เอาต่อสายไฟไป นะ ก็มีวิธีนี้วิธีเดียวเลยเพื่อนๆที่จะทำให้มันแบบทำงานได้ดีแล้วก็ ค่าความต้านทานในคอยของรีเลย์ตัวใหม่ ดีกว่านะครับคือมีค่าที่สูงสูงมากกว่า ตอนแรกผมใช้ รีเลย์ตัวเก่าเนี่ย ชุดตรงนี้ผมติดเพิ่มนะครับที่เป็นคีบเนี่ย ชิปตัวนี้ไอ C regulate ตัวนี้ร้อนมากนะครับน่าจะเป็น340มั้งเบอร์340ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะมองไม่เห็น ประมาณนี้ แต่ไฟก็ไฟปกติหมดทุกอย่างนะครับไฟเลี้ยงมา11โวลต์กว่า12โวลต์ ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของไฟ ไฟนี้ก็ส่งมาจาก power amp นั่นแหละที่ตัวคาปาตัวนอนนะครับ ก็ พอเปลี่ยน รีเลย์ไปดีขึ้นเลยนะครับ เวลาเปิดสัญญาณ เสียงเข้ามาเลือก เสียงเนี่ยแล้วก็เคาะเคาะเคาะไม่มีปัญหาละ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมไล่วัด capa ตัวเล็กๆเนี่ยสีดำๆเนี่ยครับ ที่เชื่อมสัญญาณ Input เข้ามา อันนี้พี่เขา เดินสาย ไปกับขั้ว RCA ของเขาเองนะครับอันนี้ผม บอกพี่เขาไว้ก่อนนะผมจะไม่ยุ่ง <laughs> ต่อไว้ยังไงก็ต่ออย่างนั้นเพราะว่าดั้งเดิมของเขามาเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ ก็คงเพื่อความสะดวกของพี่ จุ๋มนะครับเจ้าของเครื่อง ก็ ผมวัดคาปาพวกนี้นะครับถอดออกมาวัดเนี่ยค่ามันดีหมดเลยนะครับ แล้วก็คาปาพวกนี้เป็นของนิชิคอนนี่สีดำนี่ค่อนข้างทนนะเท่าที่ผมดูแต่ที่มันจะมีปัญหาก็คือ เป็นคาปาที่เกี่ยวกับ ตัวโตๆนิดหน่อยครับที่เกี่ยวกับไฟ นะ พวกคาปากรองไฟอะไรพวกนี้ ถ้า ถอดมาวัดถ้าเจอปัญหาก็เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไปเนี่ยตัวโตๆเนี่ยครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้3ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ tone control เขาใช้ของดีเหมือนกันนะของโลครับ ก็ถอดมาวัด ไม่มีปัญหาครับใช้ได้หมดเลย สังเกตว่า ถ้ามันเกี่ยวกับการกรองไฟนะครับแล้ว เขาใช้โวลต์เนี่ย มันปิ่มๆกับไฟที่เลี้ยงที่มาเนี่ยมันก็จะมีปัญหา นะครับอันเนี้ยพอวัดไปก็ ไม่ช็อตก็ขาดนะครับ เนี่ยพวกนี้ ก็เปลี่ยนครับตัวไม่กี่บาท ตัวไหนสงสัยถอดมา บางทีก็ไม่ต้องวัดก็ได้ครับเปลี่ยนได้เลยถ้ามีของในสต็อกอยู่นะ แต่ว่าผมก็ไล่วัดตัวสำคัญสำคัญพวกนี้ ใช้ได้ครับตอนนี้ สัญญาณเสียงมาครบมาเต็มหมดแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น tuner ครับเพื่อนๆ tuner นี่ ชอบมากนะครับเพราะว่า มันรับสัญญาณFM ไม่ต้องใส่สายอากาศ มันรับสัญญาณได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะถ่าย ตอนมันทำงานให้เพื่อนๆดูสำหรับวิทยุนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคือ รู้สึกว่าเป็นของที่แปลกใหม่ คือเพิ่งเคยเห็น <laughs> ไม่ใช่แปลกใหม่หรอกเขาทำมาตั้งแต่ปี 80 แล้วแล้วก็แบรนด์นี้ Schneider ไม่ค่อยมีขายไม่ค่อยมีคนเล่นในบ้านเรา เพราะพี่เขาเก็บของไว้ เยอะหลายยี่ห้อนะครับก่อนหน้านี้ก็ ส่ง ซีดีนะครับเทคนิค 4 DAC นะครับใช้ DAC 4 ตัวโหเสียงดีมากเอามาให้ใช้หัวเหวี่ยงมาให้ผมเช็คก็เอากลับไป เครื่องซันซุย receiver ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งกลับไป ก็ทยอยทำ บูรณะกันไปนะครับดูแลกันไป ถ้าเราสามารถทำได้ก็ดูแลกันไปครับเพื่อน รู้จักกันแล้วก็ดูแลกันอะไรที่เราถนัดเราก็ทำได้เราก็ทำให้เขา อันนี้จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูว่าภาครับวิทยุของเยอรมัน รับสัญญาณได้ดีจริงๆครับผมไม่ได้เสียบสายอากาศใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝาก็อยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ประกอบนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ power amp นะ เขาก็ วิทยุจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ผมชอบ ไฟที่เข็มมาก นะครับ รับสัญญาณได้ดีครับ <laughs> ผมงงมากเพราะก่อนหน้านั้น ซ่อม receiver นะซันซุย สัญญาณไม่แรงอย่างนี้นะขนาดใส่สายอากาศข้างหลังนะครับ สูงประมาณยาวประมาณเมตรหนึ่งก็รับสัญญาณได้ไม่ดีเท่านี้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โห การรับคลื่นสัญญาณ FM เขาแจ๋วจริงๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ เขาจะมี memory สถานีได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะเล่น สัญญาณจากภายนอกนะครับ ก็กด อันนี้เปิดเพลงจาก YouTube นะครับ เลือกโฟโน เลือกเทป เลือกวิทยุ
อินทรีกวางเหรียญทองและโค
นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ที่ preamp ปรับเป็นแฟลตนะครับ เราเน็ตไม่ได้กด พอดีผมเสียบ ไมโครโฟนนะครับ ติดหน้าอกอยู่ สัญญาณเสียงที่ฟังอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาไมค์ออกแป๊บนึง เสียงก็ ชัดใสสไตล์ ชิปแอมนะครับ STK กดเราเน็ตไป เอาเราเน็ตออก ลองปรับ แหลมนะครับ ทุ้ม <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อันนี้สวิตช์เจ้าปัญหาที่ผมบอกว่าพอซ่อมเสร็จแล้วมันก็ยังแบบเสียงมาไม่เต็มนะครับก็เลย บายพาสสวิตช์ให้มาใช้ เบอร์2อย่างเดียว ครับก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับพูดคุยกัน ว่ามัน เครื่องเขาอายุค่อนข้างเยอะครับตั้งแต่ปี 80 เนาะแล้วก็พี่ก็เปิดฟังมาตลอด แล้วที่สำคัญผ่านมือช่างมาหลายหลายสำนักแล้วเหมือนกัน 2-3 ที่เท่าที่พี่เขาบอกทุกคนก็เห็นแล้วก็ไม่อยากผมว่าชิ้นส่วนมันเล็กครับ เขาคงไม่อยากถอดแล้วก็ที่สำคัญจุด ต่อมันเยอะนะครับ เขาอาจจะมองว่าช่างเขาอาจจะมองว่ามันเสียเวลาเขาเงี้ยไม่มีเวลามาซ่อมมาตรวจเช็คให้ ก็ไม่เป็นไรผมดูแลให้เรียบร้อยแล้วพี่ก็เอาไปฟัง สบายๆนะครับเปิดได้ทั้งวันนะครับเครื่องพวกนี้มันไม่ร้อน จะมีร้อนอยู่ตรงส่วนของ IC Regulator วิทยุครับแต่ว่าเขาใส่ซิงค์ระบายความร้อนตัวใหญ่เลย บริเวณตรงนี้ ครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูอย่างที่บอก เป็นของที่ ไม่ค่อยเห็นง่ายๆนะครับ Schneider เครื่องเสียง <laughs> น่ารักดีครับแล้วก็เขาดีไซน์มาสำหรับเหมือนแบบเป็นมิตรกับ ผู้ใช้งานนะครับกับลูกค้าเอาไปวางมุมไหนของบ้านก็ได้นะครับตรงจุดไหน ก็สวยนะเท่าที่ผมดูใช้ได้เลยนะเสียงก็โอเค ชัดเจนดี นะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆพูดคุยกันในคลิปนี้ครับแต่คลิปหน้าจะ มีเรื่องของเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับพอดี ผมขุดเอาเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวเองมา จอดทิ้งไว้ 20 กว่าปีแล้วไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าแผ่นมันแพงนะก็เลยมาเล่นแต่พวกซีดีพวกอย่างอื่น นะ ก็เอามาอีกทีนึงเกิดปัญหาครับปรับ speed ไม่นิ่งนะผมก็เลยเอามาตรวจเช็คเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูสำหรับคอโฟโนนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียง ดูได้นะครับ ในติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมกัน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ